ว่าวพร้อมจะขึ้นแล้วครับ ผมได้รางวัลจากคุณลุง100 บาท ผมจะนั่งบรรยายไปจนถึง 6 ทุ่มครับวันนี้
ทีมงานสาเกตนครครับพี่น้องครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
สาเกตนคร
ตามที่ลุงต้องการ
คุณลุง คุณลุงบ้านตาเสา
บ้านตะเสาให้รางวัลค่าพูด100 บาท เหลือนายอำเภอยังไม่ให้เลย <laughs> พูดน้ำงามก่อน <laughs> เผื่อได้ <laughs> ทำไมเรารู้จักหางผมไม่ได้
แล้วนะคะสาเกตนคร
ขาเสร็จแล้วเขาก็จะตั้งลำของว่าวขึ้น ให้ประมาณ
เอา
35 องศา
มาเรียบร้อยพี่น้องครับ
แล้วก็ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าและมีคนเหยียบหางครับ
โอ้ยใครเหยียบหาง
มีคนกลั่นแกล้งเหยียบหางครับมีคนกลั่นแกล้งต้องหาทนายครับทนายฟ้องเลยครับกลั่นแกล้งขนาดนี้ต้องฟ้องติดคุกประหารชีวิต เยอะนั่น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 เห็นไหมนั่นทำให้ว่าวของเขาต้องเสียการทรงตัวครับ นี่เอามีใครยิงอีกยิงว่าวอีกครับพี่น้องครับดังปุ๊บเมื่อกี้
อาจารย์ครับ
ทีมงานสาเกตนครครับพี่
23 ครับ
ต่อไปหมายเลข23ครับ
น้อง
ทำไมมีอะไรเขียวๆมัดอยู่ตรงว่าวนั่น เป็นผ้าดีมัดอยู่ตรงคอว่าวนั่น
ก็เขาเอาจากผ้าคาดเอวจงกระเบนเขาเมื่อกี้แหละ
โอ้ เป็นผ้ามงคล
ผ้ามงคลของช่าง
โอ้ผ้ามงคล มัดคอว่าวด้วยครับพี่น้องครับโอ้โห
ไม่ขึ้น
ว่าวช่างโก้
ไม่ขึ้นให้มันรู้ไป
มีผ้ามงคลครับ โอ้ จากลูกอดอร์ โอ้มีคาถาจากลูกอดอร์นี่มันธรรมดาใจนี่ นี่เห็นไหมขึ้นดีจน ไปเคียงคู่กับว่าช่างโก้ช่างโก้น้อยใจน้อยใจน้อยใจมีลูกกระดอนอยู่ข้างบนโมโห แม่เอาขึ้นไปตั้งลำอีกทีหนึ่งครับโอ้ว่าวมีการน้อยใจด้วย
สาเกตที่ไหนจะได้ลง30
โอ้นี่ มีท่าน กรรมการให้รายชื่อว่าวมาผิด ว่าวตัวนั้นชื่อนี่ ชื่อผิดครับผมเลยอ่านผิดไปด้วย เสียงว่าบนท้องฟ้าได้ยินถึงนี่ครับ ได้ยินถึงนี่ครับ ได้ยินมาพูดอ้าวพอว่าได้ยินเสียงมา โอ้โหคอหักเลยครับ พี่น้องครับเอาพยาบาลหน่วยกู้ภัยครับหน่วยกู้ภัย ไปทันทีนะครับเอา ไปด้วยนะครับ ฟ้าแล้วครับพี่น้องบอประโอนทั้งหลาย
เทศบาลห้วยราชครับพี่น้องครับ
รูปอะไรเนาะ
เทศบาลห้วยราช
รูปเหมือนรูปยักษ์หรือรูปอะไรนี่ รูปพญาครุฑ
เอาไปแล้วพี่น้องไป
ไปแล้วครับ
เหมือนราหูอมจันทร์นะครับ
แล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วครับนี่
ราหูอมจันทร์
อย่ายออย่ายอ อย่า
แสดงว่าเมื่อคืนไม่หลับไม่นอน
โอ้ ย สีแดงกำลังจะตั้งลำ
เทศบาลห้วยราชครับพี่น้องครับเทศบาลห้วยราช
ลมพายุมาพอดีครับ มาเป็นการต้อนรับว่าวสีแดงเอาลงก่อนครับ ให้พายุ ดีเป็นท่านผ่าน โอ้ เทศบาลตำบลห้วยราชครับ ว่าวต่อไปจะเป็นนักบัดนี้ ว่าวของใครต้องมีคงเดินนำหน้า โอ้นี่ โอ้จะมาแก้ตัวนี่ ติดสายไฟ
ห้วยราชครับพี่น้องครับ
โอ้ หาง
ไปแล้วครับ
ช่างโก้ห้วยราชอีก
สะดุดหางนิดนึงระวังนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วนี่ระวังระวังใครจะเหยียบหางนะครับหางช่างโก้หางช่างโก้ยาวเหลือเกินเอาระวังเอาพี่น้องครับช่างโก้ไม่พอใจนะครับพี่น้องครับระวังระวังระวังอันตรายต้องมี
โอ้
โอ้ต้องมีครูอภันอีกแล้วพันที่เดิมพัน
ยว่าจะนอน
สาย
ที่เดิมพันที่เดิมติดหรือเปล่าไม่ติดครับ
เอ้ ย
ช่างโก้มีคาถาดีอมหนึ่งเอสอมหนึ่งโอครับเอายังพันอีกนี่ยังมีอีกมีอีกอาจจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับมีอีกไหมมีอีกไหมจะพันอีกหรือเปล่าไม่พันครับโอ้ยผมใจหายใจควับเลยครับ
โอ้ย
แม่มีการมาทำฉันจะทำให้มันพันนะมันไม่พันนะว่า อ้าวทีมช่างโก้ลงแล้วครับตอนนี้ลงครับเอาหัวลงไม่ลงนะครับ เป็นลีลาของเขาครับช่างโก้เขาจะเป็นอย่างนี้แหละขึ้นขึ้นลงลง
แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
แล้วแต่อารมณ์จนเมียด่า
ตอนนี้กำลังลอยตัวนิ่ง
จาก พี่น้องชาวว่าวทั้งหลายถ้าผมพูดหยอกพูดแซวยังไงอย่าโกรธกันเนอะเราสร้างสีสันให้งานนี้
ทีม
ต้องสอนไปคุยกันตรงไหนแล้ววะ
ไปนั่งคุยกันปรึกษางานกันตรงไหนเนาะให้รีบมาแข่งขันโดยเร็วเลย ยุวชนนะคะว่าวยุวชนอีก2 ทีม ให้รีบมาที่แป๊บเลย
เอาว่าวอีกตัวหนึ่งกันแล้วพี่น้อง
อ้าวสายการบินเขียวสยองแอร์ไลน์
แม่
โอ
เดี๋ยวสยอง้รู้จักตั้งชื่อดีเนาะ เอาอีกตัวหนึ่งสยองอีกเหมือนกันนะครับขึ้นมาขี้เองนะครับตามโอ้โห
เอาระวังนะพี่น้องระวังนะนี่ เจ้าของไม่พาหลับพานอนอย่างนี้แหละ
ครับ
ทีมไหนพร้อมยกมือเลยนะครับ
ตอนนี้เปิดโอกาสให้แต่ละทีมที่เตรียมว่าวมาแล้วถ้าท่านเตรียมพร้อมทุกอย่างยกมือเลยครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันปล่อยว่าว ยักษ์ขึ้นท้องฟ้า เพื่อกรรมการ จะได้ดูลีลาและให้คะแนน
14
หมายเลข 14ครับ
พร้อมแล้ว
14ช่างโก้
เขียวสยองแอร์ไลน์
ห มายเลข 16 ครับ
ทีมงานสัญญาครับพี่น้องครับ
ทีมงานซิงเงอีกทีมหนึ่งครับ
ทีมงานไทย
หมายเลข6
ท่านผู้ชมก็ถอยห่างด้วยนะครับเดี๋ยวหางไปเกี่ยว
เดี๋ยวเอา
อ๋อ
มันจะเอาเจ้าของขึ้นไปด้วย โอ้โหแม่ว่าวรักเจ้าของจะเอาเจ้าของขึ้นไปลอยอยู่บนนั้นด้วยอียะ
ทีมงานสัญญาครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับ
นี่เขาเรียกว่าว่าวกตัญญู แม่ ว่าวรักเจ้าของ จะเอาเจ้าของขึ้นไปลอยด้วย เสร็จแล้วมันก็จะปล่อยเจ้าของให้ตกลงมา เจ้าของก็จะคอหักเนี่ยที่นี่
เนี่ยมันก็เอาตัวรอดใช่ไหม
มันเอาตัวรอด
เออแล้วจะเรียกว่าว่าวกตัญญูได้ไหม
เอาเจ้าของทิ้ง นี่แหละ
ต้องอกตัญญูสิทำปล่อยเจ้าของอ่ะ
ถูกต้องตอนต้นกตัญญูตอนหลังอกตัญญู และต่อไปนี้มีคนประคองว่าว สีแดง จะมาวางบนลู่เป็นว่าวใครเอ่ยเนาะโอ้โหประคองกันตั้ง10 คนนะครับ ว่าวไผ่เนาะหมายเลขเท่าไรเนาะ โอ้เห็นเด็กน้อยถือไอ้โฟมสีนี่นะเอามา
เอาพอเจ้าของมาดึงออกนะ
ทีมงานบายสุภกิจครับพี่น้องครับ
ดึงออกได้เอาหมายเลข9ขึ้นไปแล้วครับเป็นของว่าว
บายสุภกิจ
บายสุภกิจครับบายใช่ไหม
บายสุภกิจครับพี่น้องครับ
บายบาย โดยบายแปลว่าข้าวนี่
บายแปลว่าโดย
อ๋อบายคือบาย
บายนี่แปลหลายอย่างนะภาษาลาวแปลว่าอะไร
ภาษาลาวใกล้บายโอ้ไม่ใช่ บายก็แปลว่าอ๋อภาษาลาวบายบายแปลว่าอย่างครับบายเนี่ย คือไม่ต้องการแหละบาย ไม่เอาเจ้าดอกอะไรอย่างนี้หรอวะ
พอเจ้าของเข้ามาดึงหางมันหลุด
มันหลุดไปเลย
เออมันกลัวเจ้าของบอก
จะขึ้นแก้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองถามกรรมการดูเด้อ
เออ
ว่าวที่หางพันสายไฟน่ะ
ก็พี่น้องชาวว่าวนะครับก็ดูแลหางของท่านให้ดี
โอ้แสดงว่าทุกคนมีหางครับ
ทุกคนมีหางต้องดูหาง
นะครับ ขอให้ดูแลหางของท่านให้
อย่าให้หางขาดเด็ดขาด
สวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ
ว่าวที่ติดเมื่อกี้แหละค่ะหางติด สายไฟ
สายไฟ
ของสาเขต
นะครับ จะให้เขาแก้ตัวหรือเปล่าก็อยู่ที่กรรมการครับ แต่ว่าเขาขึ้นดีนะครับ หางมาเกี่ยวเดียวเดียวเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ลมเบื้องต่ำจะดีนะครับ ไม่สูงเกินไป คือลมถ้าลมมันจะพัดอยู่ตรงไหนนิ่งๆว่าวมันจะลดระดับตัวเองมาอยู่ตรงนั้นนะครับ